สวัสดีค่ะ เจอกันในอัปเดตทุกวันเสาร์ใน Pet Simulator นะคะทุกคน เรามาดูซิว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เจอกับ Huge Machine นะคะทุกคนนี่เลยนะคะนั่นเนี่ยนะคะ ข้างหลังของเรานะคะ ทุกคนนี่มันอยู่ใน Spawn World นะคะ ทุกคนแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ Trading Plaza ค่ะ และเราก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวใหม่นะคะ ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะคะอู้อยากเห็นแล้วว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มี New Hug in Free Gift นะคะ น่าจะเป็นกล่องของขวัญด้านบนตรงนี้นะคะโอ้อยากจะรู้จังว่าตัวใหม่จะเป็นตัวอะไรนะคะแล้วก็มีเป็น New High Gift ด้วยนะคะ ปกติ High Gift เนี่ยเราจะได้รับทุกๆอัปเดตนะคะทุกคนโอ้มีแต่ของใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เอาล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าโอ้แล้วก็มีไอคอนนะคะที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะคะ ทุกคน มาใหม่ค่ะ น่ารักมากๆเลยอะโอ้โอเคโอเคโอเค <laughs> เอาละค่ะ นี่นะคะ free gift ที่ว่านะคะก็คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นนกยูงนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นกยูงนะคะ เดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูนะคะ ตรงนี้เลย เออ น่ารักมากเลยนะคะ เปลี่ยนจากเจ้าคัพเค้กนะคะ เป็นเจ้านกยูงตัวนี้เลยค่ะ เอาล่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ทุกคนนี่เลย Lucky Event แล้วก็ Lucky Coin คูณ 2 นะคะ ทุกคนนี่ จะมาในทั้งสัปดาห์นี้เลยนะคะทุกคน มันก็เลยจะทำให้เรามีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ เปิดสัตว์เลี้ยงที่ดีๆ มากขึ้นนะ แล้วก็ฟาร์มเหรียญได้มากขึ้นด้วยนะคะทุกคน ว้าว ตื่นเต้นแล้ว ตื่นเต้นแล้ว อันที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คืออันที่อยู่ข้างหลังเราค่ะทุกคน เราไปดูกันเลยดีกว่า มากันเลยมากันเลย ต้องใช้ 10 diamond นะคะ เพื่อเปิดเข้าไปด้านในอ่ะเลยอ่ะเลย เย้ เรียบร้อย เข้ามาเลยค่ะทุกคนนี้เขาเขียนว่า Make Huge Pet นะคะทุกคนโอ้ยตื่นเต้นแล้วอะคลิปที่แล้วนะคะ เรามีการตามหาเจ้า Exclusive Pet นะคะ เพื่อที่จะต้อนรับตู้ใหม่นี้นะคะ ทุกคนเราก็เลยไปหาซื้อ Exclusive Pet มาเต็มเลยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า ตั้งแต่ที่เราเห็นมาเนี่ย สิ่งที่จะใช้แลกกับตัวใหญ่ได้น่ะ มีแค่ตัวที่อยู่ในแพ็คเท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่เราไปซื้อมาเนี่ยค่ะทุกคนแลกไม่ได้เลยนะคะ เจ้าหมา party dog หายไปหมดเลยนะ ไอที่เป็นหมาปาร์ตี้ Scary Cat หรืออะไรก็ตามไม่มีให้แลกเลยนะคะ ไม่มี point เลยนะคะทุกคน โอ้ยเสียดายมากเลยค่ะ มีแค่นี้นะคะที่สามารถแลกแต้มได้ ไม่รู้ว่าจะแลกได้หรือเปล่านะคะ เรามีแค่ไม่กี่ตัวเองอะเสียดายมาก โอเค เรามาดูซิว่าเราจะแลกได้กี่ตัวนะคะ นี่เขาบอกว่า50 point แลกเพิ่มอีก 800 Robux นะคะ ก็จะได้เปิดได้ 1 ตัว ถ้า 75 point นะคะ แลกกับ300 Robux ก็จะได้ 1 ตัวนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติรวมได้ทั้งหมด 100 point นะคะ ก็จะได้เปิดฟรีไปเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาให้ point ยังไงบ้างนะคะ ถ้าเป็น companion 1นะคะ ก็จะได้แค่ 1 แต้มเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็น companion 1แล้วเป็นตัวสีทอง ก็จะเพิ่มอีก1 point นะคะ ถ้าเป็นตัว shiny แบบนี้ก็จะเพิ่มอีก2 point ค่ะ ตัวนี้ก็เลยได้เป็น4 point นะคะทุกคน ก็ขึ้นกับความหายากนะคะทุกคน นี่ อันนี้ง่ายๆก็จะ1 point นะคะ ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ ว่าบางทีเกลือก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ โอเคเรามาลองรวม point กันดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้สักตัวหรือเปล่า เพิ่งจะได้8 point เองค่ะทุกคน เอ้ย27 point แล้วค่ะ เฮ้ย50 point แล้วค่ะ แลกได้1ตัวแล้วนะคะทุกคน ยังเหลืออีกสักนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ 38 Exclusive นะคะทุกคน เราจะแลกทั้งหมด 38 ตัวนะคะทุกคน บวกกับ Robux อีก 800 Robux นะคะ ได้มาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ได้มาแล้วจริงเหรอ ไหนมาดูสิ โอ้ ได้เป็น Huge Machine Egg มานะคะทุกคน อุ๊ย สวยมากๆเลยอะ Huge Machine Egg นะคะ ก็จะมีตัวให้ลุ้นอยู่ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะคะ นี่เลยนะคะก็คือตัวแรกนะคะเป็น 50% นะคะ ตัวสีส้มนะคะทุกคน อุ้ย หลุดซะงั้น เมื่อกี้นะคะ แกมมันหลุดไปนะคะทุกคน เราก็เลยจะพามาดูตรงนี้เลยค่ะ นี่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวใหม่นะคะ ทุกคน ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ตัวแรกนะคะก็เหมือนเป็นนกนะคะ มีปีกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มีปีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คล้ายๆกิ้งก่าเลยค่ะ น่ารักจังเลยอะ่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นงูนะคะ ใส่คราวด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเจ้าออก้านะคะ มีโอกาสเปิดได้นะคะ 15% อันสุดท้ายนะคะก็เป็นแองเจลัสนะคะทุกคนสีขาวน่ารักมาก และนี่นะคะก็คือเจ้านกยูงนะคะ ที่เราจะสามารถเปิดได้ใน free gift นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือนี่ที่เป็น New High Gift ตัวใหม่นะคะ ก็คือเจ้า Axolotl ค่ะ มีเป็นตัวใหญ่ด้วยนะ แล้วก็มีตัวเล็กเพิ่มมาเป็นอีก 3 ตัวนะคะ ก็คือตัวเล็กที่เป็น Axolotl นะคะ แล้วก็เจ้าเสือ แล้วก็เป็นเจ้าแพนด้าค่ะ น่ารักมากเลยอะ่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเปิดเกมไม่ได้เลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนในที่สุดนะคะ เราก็เปิดเกมเข้ามาได้สักทีนะคะ เมื่อกี้ตอนที่เรารวม Exclusive Pet เนี่ย ตอนตัดเพิ่งจะเห็นนะคะ ว่าเรากดเกินไปตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนเสียดายมากนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ Huge Machine Egg มาจนได้นะคะ เอาละมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ เปิดแล้ว โอ้ จะได้ตัวไหนนะ โอ้ มันโผล่ออกมาด้านหลังแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะคะเมื่อกี้ นี่ได้เป็นตัวนี้เลยค่ะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์หรืออะไรสักอย่างนะคะ โอ้แต่ก็น่ารักดีนะ เหมือนโลมาผสมกับไดโนเสาร์คนน่ารักน่ารัก โอเค <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า